สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ วันนี้พาป้าป้ามากิน หมูกระทะนะคะ บ้านเราหมูกระทะ นี่นี่กำลังจัดพื้นที่นั่งกินกันอยู่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ถ่ายได้
ไหนเกดเอาอะไรอ่ะ
นี่เอากุ้งมา ขีดละสามสิบ
ขีดละสามสิบ
อันนี้สี่ขีด
สี่ขีด
อ่าดูสี่ขีด อ่ารวมน้ำหนักจานออกแล้วสี่ขีดนะครับ
นะ
ขีดละสามสิบบาทกุ้ง
โอ้กุ้งตัวใหญ่นะอืม
ใช่ นี่มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไหน
แล้วก็น้ำจิ้มนี้ด้วย
โอเค
เอาพ่อมาชั่งก่อนนะ ไม่ได้เอาไปกินเลยนะ ไม่ได้นะ
รู้แล้ว นี่อันนี้คืออะไร
ไข่หมึก
ไข่หมึก เออหลายอย่างเนอะ เปียก
กี่ขีดนี่
ได้แล้ว <laughs> อ่าไหนเอาอะไรบ้างป้า
ป้าป้าเอาหมูไปแล้ว
นะ
ฮะ นี่ไงหมู
เออ
อืม น่ากินน่ากิน
นี่มีปลาหมึก มีนี่ อะไรนะเขาเรียกหมึกบ้างแล้วนี่นี่แม่มีดูนี่
อืม ไข่หมึกไข่หมึก
ไข่หมึกจะหมดแล้วไข่หมึกพ่อไปเยอะเลย
เออ เออ
ชิ้นๆก็มี
อันไหน นี่นี่มีแล้ว เออ
วันเอาอะไรอ่ะ พอแล้วฉันพอแล้ว
ไม่รู้
พอแล้วอ่ะ
ไป
ไปปล่อยเขาช่างใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แค่นี้นะ
ไปดูไปดูไปดูแล้วแต่ไปดูก่อน
เอาเอาไอ้นี่เขามาทำไมอ่ะไปดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปวาง ไม่เป็นไร เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวไปแบ่งกินกันค่ะให้พี่เขาช่างก่อน อืมน่ากินน่ากิน โอเค เอ็ดนี่ หมู หมูสไลด์หมูหมัก
อืม ครับ
นี่พร้อม ใช่
ย่างมาวาง
อืม นี่นี่เราก็ได้อุปกรณ์มาแล้ว นี่หมู
พี่เอี้ยงไม่เอาน้ำจิ้ม
อืม
นี่อ่ะจิ้มด้วยกันแหละ จิ้มด้วยกันแหละเนี่ย
อืม นี่ แค่นี้ก็ เดี๋ยวนั่งรอเตาก่อน อ่า
เติมน้ำแล้วนะครับ
เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ อือหือ เต็มพร้อมเต็มพร้อม คนละแก้วคนละแก้วอือหือ
อ่าห้าแก้วถูกไหมเพราะอีกสองแก้วเขากินเบียร์
ใช่
อ่าไป
อืม นี่ นี่เราก็รอกระทะนะคะ
ใช่ครับวันนี้เรามีปิ้งย่างและกระทะนั่นด้วยนะย่าง
เหรอดีมาก
ใช่เตาละสามสิบ
โอเค เดี๋ยวรอ
เริ่มมาแล้ว
อืม
นะมีคนมาแล้ว
อ่ะ
อ่า
ถ่ายให้หน่อย
อ่านี่คุณเล็กคุณเล็กเมื่อไหร่ไปเอาผักไม่เอาผักก็ไม่เอาอะไรมาเลย
เดี๋ยวไปเอาผักก่อนนะคะ
ไปไป นี่ไงแม่ผักใส่ถาดที่เอาถาดมาใส่
แล้วนี่อะไรอ่ะ
เออนี่ถาดใส่หมู
เนาะ
นี่นะครับผัก
เดี๋ยวให้เขาใส่ก่อน
เดี๋ยวเขามาเติม วุ้นเส้นก็มีนะครับ
เออ คนก็เพิ่งเริ่มมาเนาะ
ใช่
เนาะเมื่อกี้เรามายังไม่มีใครเท่าไหร่นะ
อ่า
ครับ
อ่ามาครับ
นี่ผักครับ นี่เห็ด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 
ไหนเห็ดชอบเห็ดอันไหน
เห็ดโอเรนจิ
อ่าไป
ย่าง แล้วก็วุ้นเส้นหน่อยเนาะ
อืม โอเค
เดี๋ยวขอใบกุ้ยช่ายหน่อยค่ะ
อ่ะไป
กุ้ยช่ายหน่อยนะ
อ่ะไปพ่อ
นี่เราไม่มีใบโหระพา
ไปปิดตู้
ได้แล้ว
ป้ายร้านนะครับบ้านเราหมูกระทะนะครับนี่ นะครับ เขามีเตาตะแกรงนี้ด้วยนะครับนี่เราย่างอะไรครับย่างกุ้งครับกุ้งลงไปเลย ครับขอบคุณครับ
นี่ไงย่างแล้ว
นี่ไงไข่หมึกย่าง
บนด้านนี้ได้มั้ง อืม
ใจเย็นๆนะทุกคนค่อยๆใส่นะมันไม่สุก อ่าไป ทานเติมฟรี นะครับ อันนี้เราย่าง นี่เราย่างกุ้งแล้วนะครับผม
อันนี้มันอยู่แถวไหนอะเก
แถวเซ็นทรัลเวสเกตเลยครับ บางใหญ่เซ็นทรัลเวสเกตเลย อันนี้คุณอุทัยนะครับ รอ รอเบียร์อยู่นะครับ เดี๋ยวไปหยิบมาให้ดีกว่า
นี่
ครับผมสำหรับอาหารตรงชุดเนี้ย
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ใช่อาหารที่ร้านหมูกระทะบ้านเรานะครับ เพราะว่ามันเป็นร้านข้าวแกงอีกร้านหนึ่งบังเอิญเราถ่ายติดมาเราก็เลยเอาลงมาด้วยเนาะแต่ร้านนี้เราก็จะไปถ่ายลงตามคลิปเหมือนกันแต่เราก็ให้มาดูก่อนเนาะให้รวมอยู่กับ
หลายเมนู
หมูกระทะบ้านเราแต่จริงๆตรงหมูกระทะบ้านเราจะไม่มีอาหารข้าวแกงแบบนี้นะครับผม ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับผมก็ดูข้าวแกงไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราพอดีมันเข้ามาอยู่ในช่วง
นี่ตักราดมาเรียบร้อยละ
ลูกสาวลูกชายไปกินอยู่ โอเคครับ
นี่
โชคดีนะครับผมนี่เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะแต่มันมาติดอยู่ตรง
นี่จานเรา นี่จานของลูกๆ
ตรงคลิปที่เรากำลังตัดต่ออยู่
กินเลยมัน ป้ายร้านนะครับ บ้านเราหมูกระทะนะครับ นี่ นะครับ กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ กุ้งก็ยังไม่มีคนกลับนะครับ
เธอน่ะรีบเลยรีบเอาแท็กซี่ไป
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
ไม่มีแก้วแล้ว
ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปียกด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
พวกนี้
ตกใจหมด
นี่นะครับ